สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวัน พุธนะครับที่ ยี่สิบสอง นะครับเดือนตุลานะฮะ วันนี้ไม่มีฤกษ์งามยามดีครับวันนี้ทำอะไร ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ จริงๆจังหวะดาวนะครับมันมีความคาบเกี่ยว เมื่อวานนะครับวัน อมวาสีนะครับซึ่งเป็นวันที่ก๊อปปี้หลายๆอย่าง เพียงแต่วันนี้เพื่อนๆก็ยัง ต้องระวังกันหน่อยนะครับเพราะว่าดาวพระจันทร์ ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับยังไม่ขยับนะครับแต่เดี๋ยวเขาขยับแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าเราก็ต้อง safe safe ไปก่อนว่าโอเควันนี้ ทำอะไรต้องระวังอารมณ์นะเพราะว่ามันมีทั้งดาวสี่ดวง เป็นดาวเกี่ยวกับอารมณ์ทั้งนั้นเลยนะฮะ ดาวจันทร์นี่ sensitive อารมณ์อ่อนหวานอ่อนไหวดาวอังคารอารมณ์ร้อนแรงแล้วก็อารมณ์หงุดหงิดง่ายเพราะดาวอังคารเป็นประ ดาวพุธนะฮะเรื่องของการพูดคุยช่วงนี้โอ้โหมีอะไรก็ปากมันจะไหลไวเต็มที่นะฮะเรื่องดีๆก็จะพูดดี เรื่องไม่ดีก็จะหลุดปากนะฮะคนโบราณก็เรียกผีเจาะปากนะฮะ ก็คือ มีอะไรก็ไม่ค่อยเก็บมันจะไหลเข้ามาตลอดนะครับ ดาวอาทิตย์ก็อยู่ด้วยนะฮะโคจรเป็นนิดนะฮะ ช่วงนี้ช่วงนี้เวลาพูดคุย เรียกว่าหลักการมันจะขาดขาดได้หายนะฮะมันจะใช้อารมณ์เป็นพิเศษนะครับมันเลยกลายเป็นว่า ช่วงนี้คนจะทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหาจุกจิกปัญหากวนใจปัญหาต่างๆเข้ามาเยอะ เราก็จะเจอการ เขาเรียกว่าเล่นกับอารมณ์นะครับนี่ช่วงนี้เราจะเจอ การถูกเล่นกับอารมณ์บ่อยนะครับ ทำให้โมโห ทำให้หงุดหงิดทำให้ จิตดิ่งบางทีทำให้หลงไปกับอะไรก็ตามนะฉะนั้น เรียกกิเลสนะอ่าช่วงนี้ กิเลสจะเล่นงานเราเยอะนะฮะ เพื่อนๆก็ใช้สตินะครับในการกำกับใช้ปัญญาในการคิดดีๆนะ แม่ หนีไม่หนีไม่พ้นสตินะฮะ สติคือทุกอย่างนะครับช่วงนี้เพื่อนๆครับ มุมดาวนะครับที่บ่งบอกหลายๆอย่างที่บอกเรื่องอารมณ์นะฮะ มันมีดวงคนหลอกลวงนะเออระวังเรื่องของการถูกหลอกลวงนะครับ ช่วงนี้ใครมากู้ยืมเงินเราต้องระวัง ช่วงนี้ใครมา เรียกว่าช่วงนี้คนเดือดร้อนเรื่องเงินกันเยอะนะเพื่อนๆว่าไหมช่วงนี้จริงๆนะ คนอันดับหนึ่งนะฮะคนเดือดร้อนที่สุดเลยคือเรื่องเงินนะครับ รายรับรายจ่ายไม่สัมพันธ์กันอย่างมากอย่างมากนะครับ รายรับเข้ามาตามปกติ รายจ่ายมหาศาลนะฮะ มันเป็นช่วงอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆครับในช่วง นี้นะฮะหรือว่าช่วงครึ่งเดือนหรือสาม สองสามเดือนหลังนะครับ อะไรที่เราเคยสะสมสร้างด้านดีมามันจะมาช่วย อะไรที่เราเคยติดค้างอะไรใครไว้รับปากอะไรใครไว้ สัญญาอะไรใครไว้สาบานอะไรไว้นะฮะ แล้วไม่ได้ทำตามนะฮะช่วงนี้มันเข้ามาถาโถมนะ หลายอย่างมันจะเข้ามา เหมือนกับเช็คบิลนะฮะหรือเข้ามาทวงนะครับนี่ก็ต้องระมัดระวังนะ โอเคครับมาดูเรื่องของเลขและสีมงคลกันหน่อยนะครับ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะ คือเลขสามนะครับ ต่อมาเลขสามใช้ได้นะเอ๊ะถ้าเป็นพุธเลขสาม นี่ครับเดี๋ยวเล่าฟัง ต่อมาครับคือเลขหนึ่งนะฮะ ต่อมาคือเลขห้าฮะเลขสุดท้ายคือเลขเจ็ดครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกหนักกว่าสามคือเลขศูนย์นะฮะ เออฉะนั้น ช่วงนี้ครับระวังเลขหรือเลี่ยงเลขศูนย์นะครับโอเคนะฮะ ส่วนสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีเขียวฮะสีต่อมาคือสีส้ม สีต่อมาคือสีม่วงสีสุดท้ายนะฮะอันนี้ใช้ได้ดีเป็นพิเศษคือสีแดงนะฮะส่วนสีที่เลี่ยงๆหรือว่าไม่ค่อยใช้ คือสีเทานะครับนี่ ช่วงนี้นะครับจริงๆ เขาว่าดาวอังคารนะฮะดาวอังคารวันที่เป็นกาลี กาลีมันไม่ได้แบบต้อง สีอย่างอย่างนี้นะครับมันไม่ได้บอกโหเสียหายหนักครับมันคือความผันผวนนะฮะ มันเพิ่งเคยเจอไหมเงิน นักธุรกิจนะฮะ ดาวการเงินเป็นกาลี รวยมากนะครับรวยมหาศาลเลยนะฮะเอ๊ะทำไมกาลีนะฮะ กาลีคือความผันผวนไงครับ มนุษย์เงินเดือนได้เงินสมมติว่าเงินเดือน หมื่นห้าพัน นะครับเออเนี่ยดาวการเงินปกติ แต่ คนที่เป็นนักธุรกิจเพื่อนๆว่าเงินแต่ละเดือนเขาเท่ากันเป๊ะๆไหม มันไม่เท่าใช่ไหมฮะ นี่ครับคือความกาลีนะฮะมันอีกหนึ่งนัยยะนะครับฉะนั้นเวลาที่เราดูดวงเราต้องแบบ เจาะลึกนะครับเข้าไปถึงแก่นมันนะฮะมันก็จะได้ ใช้ประโยชน์จากวันนั้นหรือเรื่องนั้นจริงๆออกมาให้ได้เต็มที่นะครับโอเคเนาะแต่ก็ต้องระวังเรื่องของเงิน ความผันผวนก็ระวังพวกมิจฉาชีพนะผมก็ยังเน้นย้ำ ช่วงนี้อย่างที่บอกให้ใครกู้ยืมเงินต้องระวังอ่า หรือพวกมิจฉาชีพไปจ้องมาจ้องเล่นงานเรานะฮะหรือพวก call center ต่างๆพวกนี้ก็จะเร่งงานเราได้ครับฉะนั้นเพื่อนๆต้องระวังเรื่องของเงินทองในช่วงนี้เป็นพิเศษนะ คือเรารู้ว่ามันก็จะเนี่ยเพื่อนๆหลายคนเลยเขียนมาหานะบอกว่า มี เบอร์แปลกๆมานะฮะ แล้วคุยไปคุยมามันแบบมีความ รู้สึกว่าต้องจ่ายเงินให้เขานะฮะ แล้วก็เตรียมจะกดเงินตามที่เขาพูดในสายโอ้โหเขามีวิธีหลอกล่อเนาะแต่อยู่ๆ มันมีคำหนึ่ง ที่ดูดวงนะฮะ คือผมเคยพูดไว้เออในช่วงนั้นช่วงนี้ระวัง มิจฉาชีพพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยนะ อยู่ๆมันมีคำนี้ขึ้นมาลอยมาในหัวปุ้งขึ้นมาเป็นนี้ฮะเขาเบรกในการกดตังค์เลยนะครับ คราวนี้ก็ลองฮึดในการไล่ซัก ไล่ถาม อีกฝั่งหนึ่งมันไปไม่เป็นนะครับกลายเป็นเอามิจฉาชีพนี่มา นะครับเออบางที เรา สามารถใช้คำพยากรณ์บางเรื่องให้เกิดประโยชน์ได้นะอย่างนี้ฮะตอนนี้เพื่อนๆต้องระวังมิจฉาชีพนะ ระวังคนกู้เงินยืมเงินไม่คืนนะ ระวังช่วงนี้ซื้อของระวังที่ของที่มีตำหนินะ หรือซื้อของมันไม่ได้ตามสเปคนะตรวจเช็คดีๆนะครับ เนี่ยฮะคือ เราจะได้รู้ว่าโอเคระวังเรื่องเงินเนี่ยระวังอะไรบ้างไม่ใช่ว่า แค่ให้ใครกู้ยืมไม่ได้แค่นี้นะโอ้โหถ้าระวังเรื่องของเงินนี่มันมีหลายแบบนะครับมีทุกมิติเลยนะฮะ อย่างที่บอกซื้อของ ได้ของไม่ครบ อะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเสียหายเรื่องเงินถูกไหมเหมือนถูกหลอกเหมือนกันนะหรือผิดพลาดทางการเงินนะ หรือบางทีเงินหายนะครับบางทีของพังนะฮะอีกอย่างหนึ่งคือไหม คนในบ้าน ถูกโกงเงินนะครับถูกพวกนี่แหละแก๊งทั้งหลายแหละนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะฮะโดนโกง แล้วก็เราก็จะกลายเป็นเป็นลูกก็ต้องเอาเงินไปให้คุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าท่านเป็นเงินก้อนที่จะไม่เหลือแล้วนะฮะก็ต้องไปช่วย ก็กลายเป็นเรารู้ว่า เรื่องเหล่านี้หรือดวงพวกแก๊งพวกนี้มายังไงต้องทำยังไง แต่คนในบ้านไม่รู้นะครับแล้วเจอไล่ซักไล่เบี้ยไล่บี้นะฮะสุดท้ายก็ไปโอนตังเขานะฮะ กลายเป็นลูกที่รู้เนี่ยว่าดวงชะตาช่วงนี้ระวังแล้ว ก็ต้องเอาตังค์นะฮะไปช่วยนะฮะ support คุณพ่อคุณแม่นะฮะเพิ่งโดน ล่าสุดอะไรมาอย่างเงี้ยนะครับนี่ไหมบางทีเรารู้ดวง ตัวคนเดียวไม่ได้นะต้องคอยเตือน เรื่องเหล่านี้ให้คนใกล้ตัวด้วยนะฮะว่าช่วงนี้นะฮะจนถึงสิ้นเดือนนะระวังเรื่องของมิจฉาชีพพวกแก๊งต่างๆแล้วก็ เรื่องของการเสียเงินไม่อยากเสียฮะบางทีของหาย ของพังต้องซ่อมหรือซื้อใหม่นี่คือการเสียเงินแบบ ที่ฉุกเฉินทั้งนั้นเลยนะฮะนี่เครื่องมือทำงานมันเสียยังไงก็ต้องซ่อมเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันทำงานไม่ได้อะไรเงี้ยนะคือไม่ไม่มีเรื่องราวแบบนี้นะครับโอเคเนาะ วันนี้หลายคนนะครับมีเดินทางนะเออ มีคนบอกเดี๋ยวจะเดินทาง หมด ลาสองวันนะฮะ เออยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเนาะก็จะได้ลา กี่วันละ สามสี่ห้าห้าวันนะฮะลาสองได้ห้านะครับ ว่าไปลาสองวัวมันก็เยอะกันนะ <laughs> โอเคนะฮะเพื่อนก็ระมัดระวังการเดินทางหน่อยครับในช่วงนี้นะ ดาวอาทิตย์สัมพันธ์กับดาวอังคารรู้ไหมว่าดาวอาทิตย์ กับอังคารเนี่ยเขาเรียกว่าดาวคู่อุบัติเหตุนะครับฉะนั้นดาวคู่นี้เจอกันที่ไร มันมักจะมีอุบัติภัย มีเรื่องเจ็บตัว มีเรื่องแรงๆนะฮะหรือว่ามีการทำร้ายนะฮะ แล้วก็ทางฝั่ง ชายแดนต่างๆนะครับจะ ฝั่งไหนนะครับหรือฝั่งใต้ฝั่ง อีสานฝั่งไหนก็ตามนะฮะช่วงนี้ต้องระวังนะ save save ตัวเองแล้วก็ มันเป็นดาวแห่งความรุนแรงนะฮะมันอาจจะเป็นเรื่องความรุนแรงอะไรในทุกรูปแบบได้นะครับ เราก็ save save ตัวเราแล้วก็ระมัดระวังเป็นพิเศษนะ บางทีช่วงอย่างนี้ไป อะไรที่ไม่ค่อยชอบมาพากลมันจะเกิดได้นะครับแล้วก็ฟืนไฟนะฮะในช่วงนี้ระวังเรื่องของฟืนไฟ เป็นพิเศษหน่อยนะครับตอนนี้ดาวอาทิตย์มันสัมพันธ์กับดาวอังคาร ดาวพระจันทร์มาผสมนะฮะต้องระวังเรื่องฟืนไฟ จังหวัดที่ ติดทะเลติดแม่น้ำอะไรเงี้ยช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะฮะเรื่องฟืนไฟเป็นพิเศษนะครับโอเคนะเพื่อนๆครับก็ขอบคุณ Super Thanks นะครับขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมเข้ามาดูดวงเข้ามา ทั้งคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์นะครับเอาตามสะดวกเพื่อนๆเลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณมากๆเพื่อนๆที่เข้ามาเป็น member นะฮะ แล้วก็เข้ามาเป็นสมาชิกนะครับของช่องเนาะ ก็อยู่กันนานๆนะฮะเดี๋ยวจะมีคลิปอะไรพิเศษพิเศษและยิ่งใกล้จะสิ้นปีนะฮะเดี๋ยวจะมีคลิปพิเศษนะครับมา นึกได้หลายเรื่องแล้วนะฮะเดี๋ยวก็ค่อยๆทยอยเนาะโอเคครับก็ขอบคุณนะฮะหรือดวงสิบสองราศีฮะ ราศีเมษครับพฤษภเมถุนนะฮะเริ่มที่เมษครับ วันนี้กิจกรรมงานนะครับหรือภารกิจต่างๆ ถือว่าเด่นนะฮะ คิดอ่านประการใดอยากทำอะไรหลากหลายอย่างทำได้เสร็จนะครับแล้วก็ทำได้ดี วันนี้จะเร่งๆค่อนข้างรีบเป็นพิเศษนะฮะฉะนั้นทำอะไรก็ตามวันนี้ผม เน้นความไวนะครับแล้วก็ความละเอียดก็ระดับหนึ่งนะฮะบางทีละเอียดเยอะเนี่ยมันช้านะ เราก็เอาปรับระดับหนึ่งนะฮะอย่าให้มันพลาดแต่ว่าเน้นความไวแล้วก็เก็บ ปัญหาต่างๆที่มันคาราคาซังหรือว่างานที่ค้างคา ให้จบให้เต็มที่ให้ดีที่สุดนะฮะ นี่ครับแค่นี้ ภารกิจหมดหมดวันแล้วนะฮะแค่นี้เนาะแต่โอเคครับบอกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี งานด่วนงานฉับพลันหรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา เราจะได้ไม่ต้องเครียดนะฮะเพราะว่าถ้าเราเก็บกวาด อะไรในวันนี้ได้เต็มที่เนี่ยเดี๋ยว ปลายสัปดาห์หรือสัปดาห์หน้า เพราะภารกิจใหม่ๆเข้ามาเราจะได้ไม่ต้องกังวลนะครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของเงินทองนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่าย มันเป็นเงินหมุนนะผมก็ยัง ห่วงอย่างหนึ่งคือ ระวังคนกู้ยืม ระวังคนคดโกง ดาวศุกร์โคจรเป็นอรินะครับ แล้วก็ มีทั้งดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารดาวพุธโอ้เรียงกันสี่ดวงนะครับ โคจรเล็งนะครับ นัยยะอย่างหนึ่ง คือมันยังอยู่รอดปลอดภัยเรื่องของเงินทองในการหมุนในการช็อปในการซื้อในการใช้เพียงแต่ว่า มันมี รูรั่วนะฮะ ที่จะมีคน จะมาเอาเงินของเราทางใดทางหนึ่งนะครับอันนี้ก็ต้องเตือนล่วงหน้าเป็นพิเศษใจแข็งนะ ฝึกใจแข็งบางทีต้องฝึกใจดำ กับบางเหตุการณ์บ้างนะครับเราจะได้ไม่ต้องถูกเอาเปรียบเราจะได้ไม่ต้อง เสียเงินไปในส่วนที่เราไม่ควรเสียนะครับ ก็ต้องเก็บช่วงนี้เป็นเทศกาลการเก็บ แล้วก็เก็บเงินสดไว้นะครับโอเคครับ ต่อมาครับเรื่องของเรื่องดาวความรักนะฮะ คนที่โสดนะครับในช่วงนี้ ถือว่าเป็นช่วงที่เรียกว่าต้องระวังอย่างอย่างนะฮะระวังคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะฮะ ดาวพระจันทร์กลางคารดาวคู่นี้นะครับไปอยู่ที่ไหนเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับต่อการที่ มีคนนะครับที่มีคู่เข้ามาฉะนั้น ช่วงนี้ safe safe นะครับใครเข้ามาใหม่ๆอะไรเงี้ยคือต้อง safe safe นะฮะเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบแบบลงลึก คุยทั่วไปได้นะครับ ต่อมาเรื่องของคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับดาวความรักช่วงนี้เด่น ดวงแฟนเสริมเลยเฉยเลยนะฮะ มีโอกาสที่จะช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาหรือว่าพอจะเป็นที่ปรึกษาบางที ถ้าอยู่กันคนละแห่งคนละที่ ก็พอจะส่งจิตส่งใจ ส่ง พลังดีๆให้แก่กันนะครับก็โอเคนะฮะเรียกว่าดวงช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ตามจังหวะตามโอกาสแล้วก็ตามกำลังของแต่ละคนดวงยังดีอยู่นะครับ สุขภาพร่างกายระวังเป็นหวัดเป็นไข้ร้อนในถ้าอยู่ในสวครับ อาการปวดหลังคอบ่าไหล่กรดไหลย้อนนะฮะ ต่อมาท่านที่ ผมเรียกว่า ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ ระวังป่วยไข้ไม่สบายนะฮะดูแลใกล้ชิดนิดนึงนะครับแล้วก็ มันจะมีเรื่องอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงฉะนั้นช่วงนี้พยายามดูแล คอยสอนสั่งคอยแนะนำดีๆนะฮะ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มใบหน้าเน้นความสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมนะครับโอเคครับต่อมา ชาวราศี พฤษภครับ กิจกรรมการงานเด่น เคลียร์แก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญได้ ใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลหรือไม่สบายใจนะฮะมันจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลา ผมมองคนราศีพฤษภครับวันนี้ถือว่ายังเป็นวันที่ มีเรื่องขลุกขลักนะครับมีเรื่องเปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผนของแต่ละวันของวันนี้นะครับ หรือมีความลังเลในบางสิ่งบางอย่างนะครับฉะนั้นวันนี้พยายามตัดสินใจให้ชัดเจน แล้วก็ถ้าต้อง เสี่ยงกับ safe ให้เลือก safe นะครับเพราะว่ามันมีดาวถึงสี่ดวง โคจรอยู่ในตำแหน่งแห่งอุปสรรค หรือศัตรูนะครับ ฉะนั้นวันนี้เราก็ ประคองประคองนะฮะจริงๆว่าศัตรูไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ต้องเป็นคนนะ บางทีเป็นสถานการณ์ที่ทำให้เรายากลำบากนะฮะผมก็เลยมองว่าโอเคช่วงนี้เพื่อนๆพยายาม save save ตัวเองนิดหนึ่งนะฮะโอเคเนาะ แล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของเงินทองนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกมา ค่าใช้จ่ายเดินทางค่าใช้จ่าย การกินอยู่ทั่วไปนะฮะหรือมีเรื่องของการนัดหมายพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับฉะนั้นช่วงนี้ค่าใช้จ่ายมันจะเป็น เรื่องของการออกงานการเข้าสังคมนะฮะ มุมดาวเกี่ยวข้องเรื่องของ การค้าขายครับวันนี้มีโอกาสทำกำไรพิเศษนะฮะ เผื่อมีความต้องการหรือตั้งใจอยากทำกำไร ในส่วนต่างๆนะครับในช่วงนี้ถือว่าทำได้นะฮะ ชาวราศีพฤษภวันนี้พยายามอย่างนี้ฮะ เรียกว่า อย่าทำอะไรที่เสี่ยงๆหรือซื้อของอะไรพยายามใช้เงินอย่างคุ้มค่านิดนึงคือพยายาม ตรวจเช็คดีๆอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อเบรกเบรกเบาๆไว้ก่อนเพราะว่า ดาวการเงินของเราคือดาวพุธโคจรอยู่ในตำแหน่งอริหรืออุปสรรคนะครับมันจะ มีรายจ่ายออกมาโดยที่เราอาจจะหักห้ามใจไม่อยู่เพราะฉะนั้นเราต้อง save ตัวเองไว้ก่อนนะครับ ความรักคนโสดครับ วันนี้คนโสดดูดีนะฮะ โสดที่คุยกับใครคนรู้สึกดีชอบคุยแล้วมันสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้นะฮะส่วนคนที่ไม่คุยแฟนและดาวความรักในช่วงนี้ก็เด่นนะครับ มีเรื่องอะไรที่แบบไม่สบายใจเคลียร์แก้แล้วก็จัดการปัญหาต่างๆนานาได้ด้วยดี เรียกว่าคนที่มีคู่แฟนช่วงนี้ดาวความรักก็เสริมกันนะฮะพอจะพึ่งพา พอจะวานให้ช่วยเรื่องสำคัญสำคัญต่อกันและกันได้นะฮะแล้วก็ต่อมา ดาวเกี่ยวข้องเรื่องของสุขภาพร่างกายครับช่วงนี้การปวดหลังข้อบ่าไหล่กดไหลย้อนนะครับ save ร่างกายนะครับข้อดีอย่างนะครับในช่วงนี้คือ ถ้าปวดแค่มันสบายอยู่จะหายไวนะครับ และต่อมาท่านที่มี ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้มุมดาวเรียกว่าต้องระวังอาจจะมีเรื่องแก่นซน ดื้อบ้างอะไรเงี้ยหรือว่าโรคส่วนตัวสูงนะฮะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้พยายามอย่า ใช้มาตรการแข็งเกิน ค่อยๆสอนค่อยๆแนะนำนะครับ มันจะดีกว่านะ แต่สุขภาพร่างกายครับก็ห่วงอย่างนึงคืออาหารเป็นพิษหรือป่วยเพราะอาหาร save save เรื่องอาหารการกินดีๆนะครับและ ท่านดีระวังสวครับ มีเรื่องของ ระวังอาการวิงเวียนศีรษะนะครับความดันเบาหวานไมเกรนช่วงนี้ save save ร่างกายนะฮะเรื่องอาหารการกิน เสด็จเสื้อผ้า เน้น two-tone สองสีครับหัวให้เด่นใบหน้า เน้นความสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมนะครับ ต่อมาครับชาวราศี เมถุนนะฮะกิจกรรมภารกิจครับ เรื่องงานการแก้ปัญหา การจัดการงานเชิงรุกดีใครที่ทำอะไรในวันนี้มีความคืบหน้าเป็นพิเศษ มันเป็นช่วงวันแห่งกิจกรรมนะฮะ มีกิจกรรมพิเศษมีการได้ซื้อของถูกใจ มีการใช้เงินหมุนเงินนะครับค่อนข้างจะน่าพอใจ เพียงแต่ว่าระยะนี้นะครับ จะมีการนัดหมายนะครับ ไปนู่นไปนี่ไปนั่นหรือว่าไปในที่ที่อยากไปมานานอะไรเงี้ยคือบางที ได้เจอหรือได้นัดคนที่เราพึงพอใจ ราศีเมถุนวันนี้ก็เลยทำอะไรที่อยากทำได้เป็นพิเศษ ดวงข้อดีอย่างนะครับในระยะนี้คือ เรื่องของการแก้ปัญหานะถ้ามี ปัญหาอะไรต้องคิดต้องแก้ต้องเคลียร์ต้องลุย สามารถทำและทำได้ดี มีดวงเกี่ยวข้องเรื่องของการเจรจาสำเร็จ เผื่อเพื่อนๆจะต้องพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญ ก็มีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะ จังหวะดาวอย่างหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของการเงินนะครับ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ใช้เงินไปกับการซื้อช็อปใช้ หรือมีนัดหมายอะไรก็ตามฉะนั้นช่วงนี้ save บางเรื่องได้คุณ save หน่อยครับ หาโอกาสหารายได้พิเศษในใจ หรือมองระยะยาวไว้ด้วยนะครับ จำเป็นต้องใช้เงินเพิ่มจากนี้ไปนะฮะ เก็บเงินสดไว้นะครับแล้วก็ประการต่อมา ท่านที่ลงทุนครับ วันนี้มีโอกาสลงทุนแล้วได้กำไรเล็กๆนะฮะหรือว่า จะคุยเรื่องผลประโยชน์มีโอกาสสำเร็จครับ ใครค้าขายวันนี้มีเกณฑ์กำไรนะครับมีการได้กำไรพิเศษ มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ผมเรียกว่า สุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้ระวัง ปวดหัวเป็นหวัดเป็นไข้ ไม่ค่อยสบายสบายตัวท่านที่จะไปสวครับมีความเครียดแฝง วิงเวียนศีรษะบ้านหมุน บางทีระวังเรื่องของความดันนะครับ นอนไม่พอแล้วก็ อาหารการกินทำให้ป่วยได้นะครับฉะนั้น save save เรื่องของอาหารการกินดีๆแล้วก็ ข้อดีช่วงนี้หมุนเงินทันเวลานะครับถ้าเราหมุนเงินทันเวลามันก็ สบายใจไปเยอะนะฮะ มูเราต่อมาครับอันนี้ คือเรื่องของ บางทีนะอ่าใครที่มีความตั้งใจ อยากจะเดินทางไปไหนเผื่อเวลานะฮะ วันนี้ต้องเรียกว่าเผื่อเผื่อเวลา ใครค้าขายมีโอกาสทำกำไรพิเศษนะครับ เพื่อนๆโฟกัสเรื่องเงินพอได้อยู่นะในช่วงนี้ในรายรับนะฮะ แล้วก็ความรักคนโสด ทั้งโสดและไม่โสดครับความรักวันนี้ดีฮะ คุยใกล้ชิด ถ้าโสดอยู่คุยกับใครคนจะรู้สึกดีชอบคุยแล้ว มันสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักช่วงนี้มี ดวงเกื้อกูลการช่วยเหลือกันดีครับ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าเน้นความสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอม ข้อดีคือลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ทำให้เรามีความสุข มีเรื่องอะไรเอออย่างน้อยทำให้ เรามีรอยยิ้มหรือเสียงหัวเราะมีความสบายใจนะฮะช่วงนี้อยู่ใกล้ชิด ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง เราจะมีข่าวดีๆให้ชื่นใจ โอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะครับโชคดีมีความสุขมากนะครับเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆครับเดินทางปลอดภัยนะฮะสวัสดีครับ